ทำไมใครๆ ถึงแห่ไปลงทุนอสังหาที่ภูเก็ต วันนี้ Property for Cash จะมาเฉลยให้ฟังค่ะ เหตุผลหลักที่ภูเก็ตเนี่ยกลายเป็นทำเลยอดฮิตของนักลงทุนอสังหาในตอนนี้ ก็เพราะว่าเทรนด์ด้านการท่องเที่ยว ภูเก็ตถือว่าเป็นจุดหมายท่องเที่ยวระดับยอดนิยมค่ะ ผู้คนมากกว่า สิบ ล้านคนต่อปีเนี่ยมาเยือน จึงเป็นทำเลที่น่าลงทุนมาก ผลตอบแทนค่าเช่าสูงมาก แล้วก็มูลค่าเพิ่มอย่างต่อเนื่องค่ะ ผลตอบแทนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี ถือว่าสูงมากๆเลยนะคะ โครงสร้างพื้นฐานและนโยบายหนุน ภูเก็ตเนี่ยมีการขยายสนามบินนานาชาติ จัดตั้งระบบรางเบา และก่อสร้างถนนเชื่อม แผนพัฒนาวางไว้หลายโครงการอย่างต่อเนื่องค่ะ รวมทั้งอันนี้ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญนะคะ กรรมสิทธิ์คอนโดสำหรับชาวต่างชาติ สัญญาเช่าระยะยาว ที่เอื้อต่อการลงทุนของชาวต่างชาติด้วยค่ะ ไลฟ์สไตล์ ชีวิตและการอยู่อาศัยที่เหนือระดับ ภูเก็ตมีโรงพยาบาลระดับนานาชาติ โรงเรียนนานาชาติ ร้านอาหารหรู ช้อปปิ้งมอลล์ แล้วก็สนามกอล์ฟ รองรับชีวิตของคนที่ต้องการความสะดวกสบายแบบครบวงจร ยิ่งทำให้ภูเก็ตเนี่ยเป็นจุดหมายของทั้งผู้เกษียณอายุ และก็ digital nomad ค่ะ และสุดท้ายเนื่องจากภูเก็ตเนี่ยเป็นเกาะทำให้อุปทานมีจำกัดค่ะ มีที่ดินให้พัฒนาไม่มาก ทำให้ความต้องการซื้อเนี่ยมีสูงกว่าความต้องการขาย ทำให้ราคาของทรัพย์เนี่ยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมนักลงทุนถึงตัดสินใจลงทุนที่ภูเก็ตค่ะ Property for Cash เงินด่วนอสังหา คู่คิดข้างคุณเรื่องการเงินค่ะ